ถ้าหากคุณเผลอไปโหลดแอปแอปหนึ่งแล้ว และไม่สามารถลบได้ แถมแอปนี้ครับมันจะกำหนดเวลาตายของคุณด้วย ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง สปอย Movie นะครับ วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง COUNTDOWN ตายสำหรับใครที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe channel เราด้วยนะครับ เริ่มเรื่องนะครับณบ้านแห่งหนึ่งที่กำลังจัดงานปาร์ตี้กันอยู่ ขณะนั้นนะครับก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เธอได้พูดขึ้นมาว่า เราลองมาโหลดแอป Countdown กันดูไหม มันเป็นแอปที่สามารถกำหนดวันตายเราได้ พวกเธอก็คิดกันเล่นๆแบบนี้แหละครับ ใครที่ได้เวลาน้อยกว่าเพื่อน คนนั้นจะต้องยกหมดวง แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขาได้เวลาแค่ สาม ชั่วโมง เดี๋ยวผมใช้ชื่อเธอคนนี้ว่าแบมแล้วกันนะครับ ซึ่งเธอก็ต้องยกหมดวงนะครับ แต่แฟนของแบมครับอีวานเขาก็ได้มายกช่วยแบมนะครับ ขณะที่พวกเขาจะกลับนะครับ อีวานก็ได้ชวนแบมขึ้นรถนะครับ แต่อีวานนี่เมามากเลย แบมเธอได้ขอลงจากรถนะครับ แล้วเธอได้ขอเดินกลับ อีวานในขณะที่มันเมาครับมันก็บอกว่าแล้วแต่ขณะที่เดินกลับนะครับข้อความก็เด้งขึ้นมาว่า คุณฝ่าฝืนการใช้งานทำให้เวลาของแบมนะครับเหลือเพียงเจ็ดนาทีเองเท่านั้น ขณะที่แบมเดินกลับบ้านนะครับก็เหมือนมีคนเดินตาม แต่พอแบมมองกลับไปนะครับก็ไม่เห็นอะไรเลย แล้วแบมก็ได้จับโทรศัพท์ขึ้นมาดูอีกทีนะครับเวลาของแบมนั้นเหลือแค่หนึ่งนาทีห้าสิบสองวิแบมเธอจึงรีบวิ่งเข้าบ้านนะครับแต่ก็ขณะที่เธอกำลังบ้วนปากอยู่ ก็ได้มีอะไรสักอย่างนะครับเข้ามาฆ่าเธอทำให้เธอนั้นเสียชีวิตลง เวลาในแอปนั้นนะครับก็กลายเป็นศูนย์แล้วหนังก็จับภาพมาที่อีวานนะครับเขาได้ขับรถไปชนต้นไม้ และเบาะด้านข้างที่แบมต้องนั่ง มันเป็นรูเลยครับแบบว่ามีอะไรแทงเข้าไป หนังก็ได้ตัดมาที่นางเอกของเรานะครับขณะที่เธอกำลังทำงานอยู่โรงพยาบาลเธอก็ได้เดินผ่านห้องห้องหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่เห็นคนป่วย และยังไม่กินอาหารด้วย และเธอก็รู้นะครับว่าเขาไปไหน เธอจึงได้เดินเข้าไปตามที่พื้นที่หวงห้ามนะครับ คนป่วยคนนี้ก็คืออีวาน และอีวานก็ได้ยื่นโทรศัพท์ให้นางเอกดูนะครับ นางเอกเธอก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร อีวานก็อธิบายไปว่าแอปที่สามารถกำหนดชีวิตว่าเราจะตายตอนไหนได้ แต่นางเอกของเราครับก็ยังไม่เชื่อนะครับ อีวานเขาก็เลยเล่าไปว่า แต่มันรู้เวลาที่เราจะรถชน และคุณดูสิเวลาของผมมันเหลือกี่นาทีแล้วมันเหลือเพียง สิบเก้า นาทีนั่นเอง หลังจากพวกเธอออกมาจากพื้นที่หวงห้ามนะครับซินดี้นางพยาบาลที่ทำงานอยู่นั่น เธอเรียกนางเอกไปหานะครับ แล้วพวกเขาก็ได้เซอร์ไพรส์นางเอกนะครับว่าเธอสอบผ่านแล้ว นั่นก็คือนางเอกของเราครับได้สอบผ่านเป็นนางพยาบาลเรียบร้อย แล้วนางเอกก็ได้พูดคุยเรื่องแอปนะครับ และทุกคนก็ได้ลองโหลดมาดู นางเอกเราก็โหลดมาด้วยนะครับ แต่เวลาของนางเอกของเรานะครับ เหลือเพียงแค่สามวันนั่นเอง ส่วนคนอื่นนะครับห้าสิบกว่าวันขึ้นไปเลย จากนั้นนางเอกได้กลับคอนโดของเธอนะครับ เธอก็ได้คุยกับเพื่อนเธอนะครับว่าเธอจะไปสมัครพยาบาลที่อื่น แล้วเพื่อนเธอก็ได้หาที่ไว้ให้แล้วครับ แต่มันต้องใช้สูติบัตรด้วย ซึ่งสูติบัตรเธอนั้นอยู่บ้าน เธอจึงได้กลับมาที่บ้านของเธอนะครับ แล้วเหมือนว่ามีอะไรหลบอยู่ในตู้ด้วย เธอก็จะเดินไปเปิดดูนะครับ และสิ่งที่อยู่ในตู้นั้นก็คือน้องสาวของเธอนั่นเอง และมีผู้ชายด้วยครับ อืม เขามาทำอะไรกันล่ะครับ แต่ดูเหมือนว่านางเอกกับน้องสาวเขาจะไม่ค่อยถูกกันนะครับ ก่อนที่เธอจะกลับนะครับ เธอก็ได้เดินไปที่ห้องน้องสาวของเขาแล้วเธอบอกว่าฉันสอบติดพยาบาลนะ แต่น้องสาวเขาไม่ได้เปิดประตูออกมานะครับทันใดนั้นพ่อของนางเอกก็ได้ตื่นและเดินมา แล้วก็ได้ชวนนางเอกนะครับบอกว่าวันเสาร์นี้เราไปไหว้หลุมศพแม่ด้วยกันไหม นางเอกก็บอกว่าตกลงค่ะแล้วพ่อของนางเอกก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะไปรับวันเสาร์นะตัดมาที่อีวานนะครับขณะที่มีคุณหมอมาเรียกนะครับว่าอีวานจะได้ผ่าตัดแล้วและเวลาในแอปนั้นของอีวานก็คือสามนาทีมันจึงทำให้อีวานคิดหนีนะครับอีวานไม่ได้เดินไปที่บันไดหนีไฟครับและทันใดนั้นครับไฟก็ดับลงแล้วมันก็ได้เห็นปีศาจตัวหนึ่งนะครับหลังจากนั้นครับอีวานก็ได้ตกบันไดและเวลาของนาฬิกานั้นก็เหลือศูนย์พอนางเอกมาถึงโรงพยาบาลนะครับนางเอกก็ถามว่าเกิดอะไรกันขึ้นมีคนไข้โดดลงไปทางบันไดหนีไฟคนไข้ห้องหนึ่งศูนย์เจ็ดนางเอกมันก็รู้เลยนะครับว่าคืออีวานนางเอกมันก็ได้ไปดูโทรศัพท์ของอีวานนะครับแล้วมันมีรหัสปลดล็อกมันจึงไปที่ศพอีวานนะครับแล้วใช้หน้าอีวานปลดล็อกและนางเอกของเราครับก็ได้รู้ว่าเวลาของอีวานนั้นเหลือศูนย์ทำให้นางเอกของเราเนี่ยครับกลัวเป็นอย่างมากเลยเธอจึงได้ทำการโทรไปหาพ่อและบอกว่าเราค่อยไปวันอื่นได้ไหมขณะนั้นซินดี้ก็ได้เดินเข้ามานะครับบอกว่าห้ามคุยเรื่องส่วนตัวในเวลางานขณะที่นางเอกกำลังเดินอยู่นะครับคุณหมอเอสนะครับก็ได้ชวนนางเอกเข้าไปเปลี่ยนน้ำเกลือที่ห้องสองสี่ห้าและขณะที่เปลี่ยนน้ำเกลืออยู่นะครับเขาก็พยายามที่จะข่มขืนนางเอกแต่นางเอกของเราก็ขัดขืนครับและนางเอกของเราก็เดินออกมากลับมาที่บ้านของนางเอกนะครับขณะที่นางเอกกำลังนอนดูโน้ตบุ๊กอยู่เธอก็จะพยายามลบแอป COUNTDOWN ออกจากโทรศัพท์เธอแต่มันก็ลบไม่ได้ครับและเธอก็ search โน้ตบุ๊กหานะครับว่ามีใครเป็นเหมือนเธอบ้างแล้วเธอก็ได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับเขาได้เล่าว่าเขาได้โหลดแอปนี้มาเหมือนกันและเหมือนว่ามันมีวิญญาณอะไรตามเขาตลอดเวลาเลยครับทำให้นางเอกของเราเนี่ยครับกลัวอย่างมากเลยกลัวไม่กลัวหรอกครับเธอได้ไปนอนอยู่ที่รถเลยตื่นขึ้นมาตอนเช้านะครับน้องสาวของเธอก็ได้มาเคาะที่กระจกรถแล้วก็บอกว่าจะมาขออยู่กับนางเอกด้วยเพราะว่าพ่อไม่อยู่บ้านและตอนนี้เธอต้องไปอยู่กับคุณนายทาวบัตแต่นางเอกของเราก็ไม่ให้อยู่นะครับเพราะว่าเธอกลัวน้องสาวของเธอเป็นอันตรายด้วยหลังจากนั้นนะครับนางเอกของเราก็ได้ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่แต่ว่าถึงจะซื้อเครื่องใหม่และเปิดซิมใหม่อะไรก็ตามแอปนั้นก็ติดตั้งให้เธออยู่ดีขณะเธอกลับไปขึ้นรถนะครับเธอก็ได้เจออะไรแปลกๆในรถทำให้เธอตกใจลงมาจากรถเลยครับและเธอก็ได้เจอกับพระเอกของเราพระเอกของเรานะครับก็มีเวลาเหลือเท่าๆนางเอกเลยจากนั้นเขาสองคนก็ได้ไปนั่งดื่มที่บาร์แห่งหนึ่งนะครับแล้วเราคุยกันเรื่องนี้แหละเขาก็อยากรู้นะครับว่ามันมีทางแก้ไขหรือไม่เขาจึงให้ชายขี้เมาคนหนึ่งนะครับสมัครแอปนี้เหมือนกันและเขาก็ได้อ่านนะครับว่าการนำข้อมูลของแอป COUNTDOWN ไปแก้ไขมันจะเป็นการฝ่าฝืนแอปและจะทำให้เวลาของคุณน้อยลงนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้คร่าวๆนะครับนั่นก็คือถ้าหากเวลามันหมดตอนไหนนะครับคุณก็ต้องตายเวลานั้นสมมุติว่าถ้าหากว่าคุณต้องไปเล่นน้ำแต่ว่าคุณไม่ไปนั่นก็คือผิดกฎของแอปแล้วครับโอเคครับเรามาเข้าเรื่องกันต่อเลยตัดภาพมาที่โรงพยาบาลนะครับนางเอกกับพระเอกเราก็ได้เดินทางมาที่โรงพยาบาลแล้วแล้วก็เป็นข่าวร้ายของนางเอกครับไอ้คุณหมอเอสนั้นมันไปฟ้องบอกว่านางเอกของเรานั้นไปข่มขู่มันว่าต้องช่วยเธอเป็นนางพยาบาลให้ได้ทำให้นางเอกของเราครับโดนพักงานเลยขณะที่พระเอกไปเยี่ยวนะครับพระเอกก็เจอวิญญาณครับมาก่อกวนโอ้โหทำให้พระเอกของเรากลัวอย่างมากเลยครับพระเอกของเราก็ได้อุทานว่า โรงพยาบาลนี่ผีดุเป็นบ้าเลย แล้วนางเอกกับพระเอกก็ได้ไปหาหลวงพ่อนะครับ แต่ดูเหมือนว่าหลวงพ่อจะไม่เชื่อเรื่องผีนะครับ หลวงพ่อจึงแนะนำให้พวกนางเอกและพระเอกไปหาเพื่อนของเขา เดี๋ยวผมจะชื่อเพื่อนหลวงพ่อว่าคุณริวนะครับ พวกพระเอกเขาก็ได้ไปพบกับคุณริวนะครับ และคุณริวก็ได้เล่าเรื่องอะไรต่างๆให้ฟัง แล้วคุณริวก็บอกให้นางเอกและพระเอกไปหาหมายเลขของพวกเขามานะครับ เพื่อจะได้หาวิธีช่วย นางเอกและพระเอกก็ได้ไปร้านโทรศัพท์ที่พวกเขาจะไปซื้อเครื่องใหม่นะครับ เพื่อที่จะให้เขาแฮกแอปให้ แต่ดูเหมือนว่าตอนแรกเขาจะไม่ยอมนะครับ เขาบอกว่าเขาจะไปดินเนอร์กับสาวคนหนึ่งนี่แหละ แต่นางเอกกับพระเอกเรามีตังค์สักอย่างครับ ให้บัตรเครดิตไปเลยทำให้เจ้าของร้านโทรศัพท์ช่วยในการแฮกเว็บนะครับ แล้วเจ้าของร้านโทรศัพท์เขาก็โชว์เทพนะครับ ด้วยการแก้เวลาวันที่ของเขานะครับ เป็น เก้าสิบ กว่าวันเลย แล้วนางเอกของเราก็ได้รู้นะครับว่าน้องสาวของเขานั้นโหลดแอปนี้มาเหมือนกัน นางเอกจึงได้เปลี่ยนเวลาให้น้องสาวเขาด้วย และตัวเขากับพระเอกด้วย เขากับพระเอกก็ได้กลับไปนอนด้วยกันนะครับ ขณะที่กำลังนอนอยู่นะครับ นางเอกก็ได้สะดุ้งขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้เจอกับวิญญาณร้าย นางเอกจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูนะครับ เวลาของเขานั้นกลับมาเป็นเท่าเดิมเลย นางเอกจึงได้รีบไปรับน้องสาวของเธอนะครับ จากนั้นนางเอกและพระเอกและน้องสาวก็ได้ไปหาคุณริวนะครับ เธอก็ได้เอาภาษาลาตินที่ถ่ายไว้ให้คุณริวอ่านนะครับ คุณริวเขาก็รู้วิธีแก้แล้วครับ โดยวิธีนั้นก็คือ โดยใช้เกลือทำเป็นรูปวงกลมและให้พวกเขาเข้าไปยืนอยู่ข้างใน แล้วพอถึงเวลานะครับ เวลาของพระเอกของเราเหลือศูนย์นาทีแล้ว ปีศาจก็ได้ออกมานะครับ แต่มันไม่สามารถเข้ามาในวงกลมได้ มันจึงได้แปลงร่างเป็นน้องชายของพระเอกนะครับ แล้วพระเอกก็ได้เดินออกจากวง แล้วมันก็ได้ลากพระเอกของเราขึ้นไปฆ่าข้างบนเลยครับทำให้นางเอกของเราเสียใจอย่างมากนะครับ แล้วอยู่ดีๆน้องสาวของพระเอกครับไส้ก็ไหลออกมา เธอจึงรีบพาน้องสาวของเธอส่งโรงพยาบาลครับ แต่คุณหมอเอสก็รักษาน้องสาวของเธอไว้ทันครับ เธอจึงคิดแผนได้ว่า ถ้าหากมีใครตายก่อนที่จะถึงเวลาคำสาปก็จะสลายไป นางเอกของเราจึงคิดจะฆ่าคุณหมอเอสนะครับ เธอจึงได้ล่อคุณหมอเอสไปที่ห้องอันตราย และเธอก็ได้จะเอาแท่งเหล็กตีคุณหมอเอสนะครับ แต่วิญญาณได้เข้ามาช่วยคุณหมอเอสไว้ครับ และเวลาน้องสาวของนางเอกนะครับก็เหลือแค่หนึ่งนาทียี่สิบเจ็ดวิแล้ว วิญญาณนั้นก็ได้โยนน้องสาวของนางเอกออกมานะครับทันใดนั้นนางเอกก็เดินเข้ามานะครับ และบอกว่าฉันจะฆ่าตัวตาย แต่วิญญาณนั้นก็ได้ปลอมตัวเป็นหน้าแม่ของนางเอก แต่ไม่ทันแล้วครับนางเอกมันได้ฉีดยาฆ่าตัวตายไปแล้ว และทำให้วิญญาณนั้นสูญสลายไป น้องสาวของนางเอกก็ได้รอดนะครับ และทันใดนั้นน้องสาวก็ได้เห็นยาอะไรอยู่ในมือของนางเอกครับ น้องสาวนั้นจึงได้ฉีดยาให้นางเอกนะครับ แล้วนางเอกของเราก็ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา โอ้โห ยาดีเลยครับ จากนั้นนางเอกและพ่อของเขาและน้องสาว ก็ได้ไปไหว้หลุมศพแม่ของเขา ขณะที่กำลังจะเดินกลับขึ้นรถนะครับ โทรศัพท์ของนางเอกก็มีอะไรเด้งขึ้นมาครับ และมันก็เขียนว่าติดตั้งเขาดาว สองจุดศูนย์ แล้ว ไอ้ซัดยังไม่จบอีกเหรอ แล้วก็ตัดมาที่เจ้าของร้านโทรศัพท์นะครับ เขากำลังดินเนอร์กับสาวอยู่ ขณะที่สาวไปเข้าห้องน้ำนะครับ ไฟก็ได้ดับลง และวิญญาณก็ได้ฆ่าเขาไปครับ แล้วหนังก็ได้ตัดจบลงนะครับ หนังเรื่องนี้นะครับ ไอ เอ็ม ดี บี ได้ให้คะแนนถึง ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยครับ หนังเรื่องนี้ครับผมชอบมากเลยเลยมาสปอย <laughs> ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอ สิบสี่ ไลค์ได้ไหมครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ